บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนครับ เมื่อวานนี้ผมประชุมอยู่ที่กรุงเทพครับ อยู่ต่อเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่มา ร่วม งาน ขายสินค้าโอท็อป ของทุกจังหวัด ที่เล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเมื่อวานนี้นะครับซึ่งมีพิธีเปิด ผมก็ได้มาร่วมแล้วก็ได้เดินเยี่ยมให้กำลังใจ คนอุบล ร้านค้าต่างๆ ที่นำสินค้าของจังหวัดอุบลราชธานีของเรามาจัดจำหน่ายกันนะครับในงาน โอท็อป Mid Year นะครับสองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัด งานไปถึงวันที่ สิบสองมิถุนายนนะครับเป็นการรวม ผลิตภัณฑ์โอท็อปทั่วประเทศเลยนะครับอุบลเราก็เข้ามาร่วมด้วยตามที่ผมได้รายงาน พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ ส่วนเมื่อวันจันทร์นะครับต่อเนื่อง วันจันทร์เป็นการประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีช่วย ท่านก็เป็นประธานในที่ประชุม ท่านรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับก็เป็นประธานในที่ประชุม สิ่งแรกเลยนะครับที่ในการประชุมก็มีการติดตามงานต่างๆของกระทรวงมหาดไทย เน้นย้ำในเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำเอาเรื่องที่ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ เร่งรัดแล้วก็สอบถาม ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องของการขจัดความยากจนนะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องของการน้อมนำเอา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์นะครับในการที่จะ เพิ่มบทบาทการเกื้อหนุนระหว่างบ้านวัดแล้วก็ราชการด้วยนะครับก็จะเป็นความคืบหน้าที่จะมานำเรียนในวันนี้พ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงเนื้อหาอย่างที่ว่านั้นเนี่ยนะครับก็ ในที่ประชุมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับท่านก็ได้ถามหาครับพ่อแม่พี่น้องครับถามหาว่า ผู้ว่าอุบลราชธานีไหนลองโชว์ตัวดูหน่อย นะครับแล้วท่านก็ บอกกับที่ประชุมว่า ได้ข่าวเรื่องของ การ สื่อสารการจัดรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล โดย ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้รับทราบข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับได้รับข้อมูลตรงนี้เช่นเดียวกัน ก็มี ให้ผมได้ให้ที่รายละเอียดต่อที่ประชุมผู้ว่าทั่วประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ฝาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการที่จะชมเชยครับว่า จังพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีของเราเนี่ย มีการรับรู้ข่าวสารที่ แต่ละวันมีความเคลื่อนไหวต่างๆ ถือว่าเป็นการทันเหตุทันการนะครับ โดยมีผู้ว่าเป็นผู้ที่จะ นำข้อมูลต่างๆมาบอกเล่า เรียกว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ได้รับข่าวสารที่ ฉับไวด้วยนะครับท่านก็ฝากชมเชยพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลมาทุกๆท่านเลยนะครับโดย ท่านรัฐมนตรีท่านก็ฝากว่าท่านนายกท่านชื่นชมคนอุบลมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาที่ ในเรื่องที่ วันนี้ จะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องของการแก้จนครับที่เป็นภาษา คำสั้นๆง่ายๆนะครับ แต่คำยาวๆของ การ ดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องนี้เนี่ย ในรัฐบาลนะครับได้มีการอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอทวนสักเล็กน้อยนะครับว่า รัฐบาลได้ มีการตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชื่อยาวหน่อยครับแต่ว่า ถ้าย่อสั้นๆเนี่ยนะครับก็คือ ตั้งศูนย์เพื่อขจัด ความยากจน บวกควบคู่ไปกับพัฒนาคนด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยน้อมนำเอา หลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้มาปฏิบัตินะครับเพื่อแก้จนและพัฒนาคนนี่คือ สิ่งที่ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยได้มีการตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์อำนวยการในระดับประเทศเลย แล้วก็ที่ระดับจังหวัดก็มีการตั้งเช่นเดียวกันนะครับโดย มีการนำเอาข้อมูลจาก ที พี แมป ครับ ที พี แมป นี่ก็หมายถึงว่าเป็นการข้อมูลเป็นฐานข้อมูลที่มีการสำรวจ บุคคลนะครับสถานะบุคคลต่างๆครัวเรือนต่างๆเนี่ยว่าใครมีการตกเกณฑ์เขาก็มีการขีดเส้นขีดกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาในห้าเรื่องด้วยกัน ก็มีการขีดกำหนดว่าถ้าเรื่องนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จะถือว่าผ่านเกณฑ์ ถ้าน้อยกว่านี้ก็ถือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือตกเกณฑ์ คนที่ตกเกณฑ์ต่างๆนี่แหละครับที่ ข้อมูลจากระบบ ที พี แมป ที่เขาประมวลใน ภาพใหญ่ของประเทศเลยเนี่ย เขาก็จะระบุออกมาว่ามีจังหวัดนี้จังหวัดนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ มีใครบ้างนะครับมีชื่อมีบ้านเลขที่เรียบร้อย ซึ่ง ในการใช้ ข้อมูลดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าชี้เป้าพุ่งเป้าเลยนะครับว่า จี้ไปที่คนที่ตกเกณฑ์ การตกเกณฑ์ก็อาจจะมีหลายระดับนะครับแต่ว่าเขาก็ ตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ในกลุ่มแรกก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการดำเนินงานเนี่ยศูนย์ขจัดความยากจน แล้วก็พัฒนาคนเนี่ย ก็ต้องมีการบูรณาการในทุกกระทรวงเลยนะครับไม่เฉพาะกระทรวงมหาดไทย มีทั้งกระทรวงแรงงานนะครับหน่วยงานในสังกัดทั้งหมดเลย กระทรวงการคลังนะครับหน่วยงานในสังกัด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็สามารถเข้ามาช่วยในการ ที่จะทำให้ พ่อแม่พี่น้องที่ตกเกณฑ์ตาม ข้อมูลระบบ ที พี แมป นะครับ ให้สามารถ ผ่านเกณฑ์ได้นะครับนี่คือหลักการใน ที่มีการเดินหน้าขับเคลื่อนกันมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโดยมีขั้นของการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ เขาก็บอกขั้นแรกเลยเนี่ยเขามีอยู่สามบันไดสามขั้นครับในการที่จะไปขจัดความยากจนแล้วก็พัฒนาคนไปด้วยเนี่ย ขั้นแรกเลยก็คือช่วยให้เขาอยู่รอดก่อน คือให้พ้นจากทุกเข็นที่เขามีอยู่ที่เขาตกเกณฑ์ไม่มีบ้านจะอยู่ไม่มีข้าวจะกินเนี่ย ช่วยขั้นแรกก่อนให้อยู่รอด มีข้าวกินมีบ้านที่ อยู่อาศัยที่พอสมควรนะครับกันแดดกันฝนได้ แล้วก็สเต็ปต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ ช่วยให้ มีชีวิตที่พอเพียงขึ้นมาก็ดีขึ้น จากขั้นแรกคือช่วยให้อยู่รอด อยู่รอดเสร็จแล้วเนี่ยก็ช่วยให้อยู่แบบพอเพียงให้ได้ แล้วก็เมื่ออยู่แบบพอเพียงแล้วเนี่ยต้องมีความยั่งยืน ต่อไปข้างหน้าไม่ใช่ว่าช่วยเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้ายังไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก็ไม่ได้ต้องยั่งยืนด้วยนะครับต้องต้องรอดตลอดไปนะครับนี่คือ แนวทางในการที่จะ ขจัดความยากจนที่ มีการขับเคลื่อนกันอยู่ ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็มี การ ประชุมแล้วก็ มีการทำเป็นเหมือนกับ บันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับว่าเราจะร่วมมือกันทุกหน่วยงานในการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะแก้ไขขจัดความยากจนและก็พัฒนาคน อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ก็จะมีข้อมูลที่ตกเกณฑ์อยู่ห้าเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือด้านสุขภาพครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องที่สามเป็นเรื่องของรายได้ครับ เรื่องที่สี่เรื่องของการศึกษา แล้วก็เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของการเข้าถึงการบริการภาครัฐนะครับก็เป็นห้าเรื่องที่เขา มีการตั้งเกณฑ์ขึ้นมา ถ้าตกเกณฑ์ในแต่ละเรื่องก็จะมีข้อย่อยอีกนะครับว่า ถ้าตกเกณฑ์เรื่อง ความเป็นอยู่เนี่ยจะต้อง มีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับตกในข้อไหนก็แก้ข้อนั้นนะครับนี่คือแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ประกาศให้เป็นวาระ ในการที่จะ ทำงานร่วมกันเป็นวาระของจังหวัดที่ต้องทำงานร่วมกันในเรื่องนี้เป็นที่เข้าใจตรงกัน แล้วก็ร่วมกันที่จะทำให้ได้เป้าหมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการกำหนดแผนนะครับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็มีการเริ่มต้นในการที่จะนำข้อมูล ที พี Map หรือ Thai People Map ก็คือแผนที่นะครับแผนที่ของคนไทยว่างั้นเถอะครับ แผนที่คนไทยเนี่ยเอามาดูข้อมูลที่ชี้เป้าว่าใครตกเกณฑ์อย่างไรนะครับ เสร็จแล้วก็นำข้อมูลนั้นไปสอบทานในพื้นที่อีกทีครับว่าบุคคลนั้นเนี่ยยังคง ยังตกเกณฑ์ในเรื่องนั้นๆอยู่หรือไม่นะครับบางคนก็ได้รับการช่วยเหลือไปแล้วแล้วก็ช่วยเหลือนี่หมายถึงต้องยั่งยืนนะครับไม่ใช่ช่วยเหลือครั้งเดียว บางคนก็ยั่งยืนไปแล้วบางคนก็ ตกหล่นมีมาใหม่ก็มีนะครับแล้วก็มีคนที่ ที่เดือดร้อนแต่ไม่อยู่ในระบบฐานข้อมูลก็ยังมีอยู่ด้วย นะครับก็รวมเอาข้อมูลทั้งหมดนี่แหละครับเป็นเป้าหมาย ที่จะต้องไป ดำเนินการในการขจัดให้เขาพ้นจากการตกเกณฑ์ดังกล่าว โดยการจัดทำแผนครัวเรือนครับก็ได้มีการจัดทำแผนแต่ละครัวเรือนเลย โดยมีเมนูเรียกว่า เหมือนเมนูอาหารนะครับที่ผมเคยบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับ เมนูอาหารที่จะลงไปช่วย ถ้าเขาตกมิติเรื่องของสุขภาพนะครับ มี ก็ไปดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องตัวชี้วัดนั้นๆแล้วก็หน่วยงานนั้นเขาก็มีแนวทางหรือเมนูหรือรายการการช่วยเหลือที่จะเหมาะสมกับ ครัวเรือนนั้นๆนะครับในการที่จะลงไปดำเนินการ ก็มีเมนูทั้งสิ้นเนี่ยสองร้อยสามสิบหกเมนูด้วยกันนะครับก็คือมีสองร้อยสามสิบหกรายการช่วยเหลือ จากทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบเจ็ดหน่วยงานครับสามสิบเจ็ดหน่วยงาน ที่ผมเรียนว่าเป็นหน่วยงานภาคีเครือข่ายแทบทุกกระทรวงเลยนะครับ เมนูดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ ท่านนายอำเภอหรือชุดปฏิบัติการตำบลหรือทีมพี่เลี้ยงที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เขาก็จะถือ รายการอาหารตัวนี้แหละครับที่จะลงไป ทำแผนครัวเรือนแล้วก็พูดคุยถึงความสมัครใจว่าถ้าจะต้องการรายได้เพิ่มขึ้นความสามารถมีอย่างไรนะครับแล้วก็เมนูช่วยเหลือนี่มีอะไรบ้างเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ และเพาะเห็ดต่างๆเหล่านี้ปลูกผักสวนครัวแล้วก็ นำไปถึงการนำไปขายเปิดช่องทางตลาดให้ด้วยทำนองนี้นะครับก็จะช่วย ให้ตลอดรอดฝั่งนะครับนี่คือเป้าหมายที่ได้ จัดทำแผนครัวเรือนกัน แล้วก็หลังจากทำจัดจัดทำแผนครัวเรือนแล้วเนี่ยก็แผนครัวเรือนนี่ก็เสร็จตั้งแต่ ประมาณเดือนมีนานะครับมีนาก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วก็เริ่มดำเนินการ แก้ไขปัญหาโดยใช้เมนูตอนนี้ก็ทยอยกันทำงานในการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับโดย มีศูนย์ระดับอำเภอ มีศูนย์ของทางเทศบาลนครเทศบาลเมือง แล้วก็มีชุดปฏิบัติการตำบลเนี่ยสองร้อยสามสิบหกทีมด้วยกัน แล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย ห้าร้อยกว่าทีมนะครับนี่คือ เป็นทีมงานที่ จะลงไป ช่วย ดำเนินการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่า ในครัวเรือนทั้งหมด ซึ่งจากการ ดูจากข้อมูล ที พี Map แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มีครัวเรือนบวกครัวเรือนที่ตกหล่นด้วยนะครับ มีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า ครัวเรือนด้วยกัน ถ้าเป็นตัวเลขง่ายๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนนะครับพูดกันง่ายๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนเนี่ยเป็นครัวเรือนเป้าหมายแรก ที่จะต้องลงไปช่วยเหลือแก้ให้เป็นไปตามสามขั้นบันไดสามขั้นนะครับ คือให้อยู่รอด ให้พอเพียงแล้วก็ให้ยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ต้องลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือน ซึ่งก็เป็นครัวเรือนที่คัดจาก ที พี Map ก่อนนะครับที่เขาชี้เป้ามา แน่นอนครับความเดือดร้อนความตกเกณฑ์การ ที่จะเป็นผู้ที่ ต้องได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆเนี่ย มีจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน แน่นอนครับเพราะว่าตัวชี้วัดเนี่ยมีจำนวนมาก แต่ที่ทางสภาพัฒน์หรือที่เขา เป็นหน่วยฝ่ายเลขาของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนระดับประเทศเนี่ย เขาขีดเป้ามาในเป้าแรกนี่ก่อน ที่จะนำเอาข้อมูลการตกเกณฑ์จบท บวกกับ ครัวเรือนนั้นเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับสองตัวนี้มาจับก่อน แล้วช่วยในกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนเนี่ยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีการเหมือนกับ ลงไปสำรวจตรวจสอบแล้วก็ประเมินด้วยนะครับว่า ครัวเรือนนี้เนี่ย หน่วยงานท่านนายอำเภอเนี่ยบวกกับท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบวกกับผู้นำท้องที่ นะครับบวกกับจิตอาสาในพื้นที่บวกกับคหบดีพ่อค้าที่เป็น ภาคีเครือข่ายเนี่ย สามารถช่วยกันแล้วแก้ปัญหาได้นะครับก็ จะเป็นการจัดกลุ่มให้อยู่ในกลุ่มที่อำเภอแก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าครัวเรือนไหนเนี่ยเกินความสามารถอำเภอนะครับ อำเภอก็จะส่งต่อครัวเรือนนั้นนี่มายังจังหวัด จังหวัดโดยหน่วยงานระดับจังหวัดก็จะลงไปช่วยกันแก้ไขหรือขจัดความยากจนในเรื่องนั้นๆตามมิติที่เขาตกต่อไปด้วย นี่คือที่เราได้ มีการจำแนกแล้วก็เพื่อแบ่งงานกันให้มีความชัดเจนนะครับ อันไหนที่ท่านนายอำเภอแก้ได้ก็ให้ ลงมือแก้ไขเลยนะครับซึ่งก็มีส่วนใหญ่เลยนะครับใน หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนเนี่ย ก็ถือว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นท่านนายอำเภอรายงานมาว่า ใช้องคาพยพใช้ บุคลากรใช้หน่วยงานที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่นในอำเภออำเภอเนี่ยแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่จะส่งมาที่จังหวัด ก็เป็น สิ่งที่ท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมือแก้กันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ในใน หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนเนี่ยมีการลงไปพูดคุยทำแผนช่วยเหลือนะครับให้เกิด การอยู่รอดในขั้นตอนที่หนึ่งในบันไดขั้นที่หนึ่งแล้วก็ต่อด้วยบันไดขั้นที่สองไปแล้วเนี่ย ขณะนี้ถ้าดูตัวเลขกันง่ายๆเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าครัวเรือนแล้วนะครับใน ยี่สิบห้า อำเภอ รวมๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับครึ่งหนึ่งแล้วที่มีการลงไปช่วยเหลือเพื่อให้อยู่รอดนะครับนั่นนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความคืบหน้าของจังหวัดอุบลราชธานีของเราในวันนี้ ผมก็มีตัวอย่างครับที่ทาง อำเภอได้ส่งเป็นก็ จะขอรายงานบางบางอำเภอก็แล้วกันนะครับพ่อแม่น้องครับเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นที่อำเภอโพไซเนี่ยนะครับ เขาก็มีครัวเรือนอยู่ครัวเรือนหนึ่ง ก็คงสงวนชื่อไว้แล้วกันนะครับอยู่ที่บ้านทุ่งศรีอุดมนะครับ ครัวเรือนนี้อยู่ด้วยกันสามคน คนที่เป็นแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสามครับ แล้วก็สมาชิกก็ เป็นลูกเป็นหลานอยู่อีกสองคน ตัวแม่ก็มีโรคประจำตัวนะครับมีทั้งความดันโลหิตสูง แล้วมีอาการป่วยทางทางจิตด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่มีบ้าน บ้านที่อยู่อาศัยก็ ทรุดโทรมนะครับไม่สามารถกันแดดกันฝนได้เลยนะครับ อำเภอโพไซก็มีการไป ลงทีมปฏิบัติการลงไปพูดคุย ระดมท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นายกอบตโพไซนะครับก็ลงไปกับทีมปฏิบัติการกับท่านนายอำเภอทีมพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็พี่น้องชุมชน ช่วยกัน ในการที่จะ โดยทางอบตโพไซก็ใช้งบประมาณในการช่วยเหลือเพราะว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยท้องถิ่น มีงบประมาณส่วนนี้ซึ่งซึ่งอาจจะมีไม่มากนะครับแต่ว่ามีมีใช้แก้ปัญหาได้ กรณีนี้เนี่ยอบตโพไซก็ มีการสมทบเงินเข้าไปด้วยนะครับที่จะไปซื้อวัสดุ ที่จะใช้ทำเป็นเพิงบ้านที่พอกันแดดกันฝนได้ ซึ่งผมมองรูปที่ส่งมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่ เรียกว่าอยู่อาศัยได้ดีกว่าบ้านเดิมเยอะเลยนะครับกันแดดกันฝนแล้วดูสวยซะด้วยนะครับเหมือนเหมือนเป็น เอ่อกระต๊อบรีสอร์ทอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างชาวบ้านมาช่วยกันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ช่างประจำหมู่บ้านต่างๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสักเจ็ด ถึงสิบวันนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อ เอ่อ ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเป็นบ้านอยู่อาศัยได้จริงเลย นะครับนี่คือ เอ่อ ลักษณะของการแก้เรื่องของตกเกณฑ์เรื่องของที่พักอาศัย ก็ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่บ้านที่ทรุดโทรมไม่สามารถฝนตกทีไรฝนก็รั่ว แดดก็กันไม่ได้นะครับหลังคาก็ขาดผุพัง เป็นจากเป็นอะไรเนี่ยซึ่งเขามีความทุกข์ในเรื่องนี้นะครับ เอ่อแล้วกลายเป็นมีบ้านมีหลังคาที่ เอ่อกันแดดกันฝนได้อย่างดีนะครับมีผนังมีประตู ให้เกิดความปลอดภัย มีเพิงให้นั่งพักตอนกลางวันต่างๆเหล่านี้ ก็ถือว่าสร้างความสุขให้เขาเลยนะครับครัวเรือนนี้ก็ พ้นจากการตกเกณฑ์เรื่องของที่อยู่อาศัย ส่วนเรื่องของรายได้นั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการที่จะลงไป เพื่อพัฒนา เพื่อที่จะให้สามารถ หาอาชีพในการเลี้ยงชีพต่อไปให้เกิดความยั่งยืนต่อไปได้อีก นี่คือตัวอย่างที่ ยกมา อีกตัวอย่างก็ได้ครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ คุณ ท่านนี้ เป็นสุภาพสตรีอายุแปดสิบสามนะครับอายุมากแล้วอยู่เพียงลำพังคนเดียว อยู่ที่บ้านโนนเจริญตำบลหนองบัวฮีนะครับอำเภอพิบูลมังสาหาร ก็อยู่คนเดียวครับแล้วก็อายุเยอะแล้วแปดสิบสามปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ตกเกณฑ์นะครับทั้งที่อยู่อาศัยด้วยทั้งรายได้ด้วยทั้ง มีอาการป่วยด้วย ทีมท่านนายอำเภอนะครับพิบูลมังสาหารร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล แล้วก็ทีมพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ร่วมกับทาง ผู้มีใจบุญใจกุศลต่างๆคนในหมู่บ้านช่วยกันบริจาคเงินนะครับ ได้เงินมารวมๆเกือบๆ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ก็มีการระดมคนมาช่วยกัน ซื้อวัสดุมาก็ช่วยกันก่อสร้าง ขณะนี้สร้างไปเกือบเสร็จแล้วครับ ได้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเกือบจะอยู่ได้แล้วอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ จะสนับสนุนเงินเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับในการที่จะ ทำให้บ้านสมบูรณ์ขึ้นนะครับอันนี้ก็ ถือว่าสร้างเสร็จแล้วก็ทำให้เขาพ้นทุกข์ไปนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วยิ่งอยู่คนเดียวด้วย นะครับเป็นคุณยายอายุแปดสิบสามปีด้วยกันนะครับ ก็ เพื่อนบ้านแล้วก็ท่านนายกก็ช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ มีการบูรณาการกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ในการดำเนินการเรื่องของการแก้จนเนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมกราบเรียนพ่อพี่น้องเอาไว้ว่า เรื่องของบวรนะครับเรื่องของบ้านวัดราชการ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นะครับท่าน กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงเทพนะครับ ท่านร่วมไม้ร่วมมือโดยทำข้อตกลงกับทางกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในการที่จะนำเอา ความร่วมไม้ร่วมมือการเกื้อหนุนกันระหว่างบ้านชุมชน วัด พระคณะสงฆ์ต่างๆแล้วก็ราชการในทุกหน่วยงาน ในการที่จะ แก้จนด้วยนะครับเพิ่มคุณภาพชีวิตด้วย แล้วก็ อบรมกล่อมเกลาจิตใจให้กับ บุคคลด้วย รวมถึงทางฝ่ายฆราวาสเองเนี่ยก็จะไปช่วยสนองงานของคณะสงฆ์ด้วยนะครับในการที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำให้วัดสะอาดสะอ้านนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าบางวัดเองเนี่ย หลวงพ่อท่านก็มีพระอยู่ในวัดเนี่ยก็ไม่กี่รูปนะครับ งานที่ต้องทำเนี่ยมีจำนวนมากนะครับในการที่จะบูรณะวัดให้สวยงามหรือเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ดังนั้นจึงต้องอาศัยฆราวาสด้วยนะครับถ้าวัดสวยแล้วเนี่ยชุมชนก็ สุขใจไปด้วยนะครับเวลามาทำบุญที่วัดเนี่ยก็เกิดความสบายใจวัดก็เป็นศูนย์กลางเหมือนกับที่ในอดีตที่ผ่านมา ในการทำงานเรื่องนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาน่าจะพอดี พรุ่งนี้ผมก็จะรายงาน ความคืบหน้าของโครงการ การเกื้อหนุนระหว่างบ้านวัดราชการให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบอีกเช่นเช่นเคยนะครับในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็ใช้เวลาเกือบหมดแล้วเรื่องโควิดก็เน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ สถานการณ์ก็ค่อนข้างดีนะครับ ผู้ป่วยเริ่มจะมีแนวโน้มลดลงทั้งประเทศแล้วก็ของอุบลของเราด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะครับ มาตรการต่างๆมาตรการบุคคลเนี่ยต้องเข้มข้นอยู่เราจะต้องทำให้ตัวเลขเนี่ย ลดลงให้ถึงที่สุดเลยนะครับแล้วเราจะได้ เกิดความมั่นใจในการที่จะทำให้โรคเป็นโรคประจำถิ่นต่อไปนะครับตามนโยบายของรัฐบาล วันนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพ่อแม่น้องครับพอกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ